คุณตาเฮ็ดอีหยังน้อเนาะ เฮ็ดคอกขังอีหยังเนาะบัดนี้
คนขี้มึน คนขี้ดื้อ
ตาคนขยันทำงาน ไม้คอก เอา ไปมายกออกแล้วเด้อไม้บัดนี้ ซื้อได้บ่วัดเอาเอง ไปจับออกซูนแล้ว โอ้ คือสิบ่สะทีโพดติ โอ้ อันนึงสิค้างจั่งซี้เนาะ มันค้างเทิงจั่งซี้ ทีหลายมันสิงุมบ่ได้นะถ้วย ความว่า เพิ่นก็สิวัดแล้วล่ะ แต่ว่ายายหลีบ่รู้เรื่อง ยายหลีได้เบิ่งได้แค่ที ตาคนขยันทำงานแต่เช้า นี่ก็กบ นี่กบไสไม้เด้อจ้ะ นี่กบไฟไสไม้ กบไฟฟ้าบ่เพิ่นเอิ้น กบไฟฟ้า เสียงดังแอ่นแอ่นแอ่น กบไสไม้ กบไปไสไม้ ไสแป้น แป้นบ่เรียบ ก็ใส่กบมาไส แต่เพิ่นเอิ้นกบไฟฟ้าตัวนี้ หนักหนักเด้เนี่ย พุ้นนะ โอ้ หนักอีหลี ยกมือเดียวไม่ขึ้น เพิ่นหนัก เลยกบที่เพิ่นไสไม้ดังแอ่นแอ่นแอ่น เบิ่งเพิ่นไสกองไว้เพิ่นไม้ ใส่กองไว้จะเฮ็ดงาน จะเฮ็ดงานทำงาน มีหลายไคเนาะ เฮ็ดเตียงพอดีเลย เตียงนอน พอบ่ได้นอนกับพื้น มีหลายไคดอกเบาๆ เฮ็ดบ่สูงดอกว่าจัก แล้วมันสิเก็บยาก มีหม่องเก็บ เอา นั่งตอดนั่งถูอยู่นี่แหละ นั่งถูนั่งไถ เครื่องมือเพิ่น มีอิหยังเขาเอิ้นฉาบ ฉาบวัดบ่ แล้วก็มีค้อน มีใบเลื่อย คนก็นั่งไถไปไถมาอยู่เนี่ย ทำงาน อาชีพเก่า อาชีพเก่าของคุณตาเลิน เป็นนายช่าง ตะกี้ก็เป็นนายช่างเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แหละ ตอนนี้ก็พักไปโดนเติบ เฮ็ดบ่ได้ เฮ็ดบ่ได้ ตอนนี้ก็เริ่มแข็งเริ่มดีขึ้นมาแล้ว ก็หัดเฮ็ดหัดทำฝึกไป ย้านลืมอันเก่า คนบ่ได้เฮ็ดหลายปี จากบ่สบายเนี่ย กลับขึ้นมาไคแหน่แล้ว พอเฮ็ดได้ เริ่มทำ เริ่มทำ เริ่มเฮ็ดเวียกไปแล้ว คนเรายังไม่ ชีวิตยังไม่สิ้น บอกเพิ่นว่า ก็ต้องดิ้นกันไป ทำตามที่เราเฮ็ดได้ ทำได้ ก็บ่เก่งคือเก่า แต่ก็พอเฮ็ดได้ พอเฮ็ดได้ ใช้เวลาแหน่ แต่ละชิ้นแต่ละอันก็โดน ใช้เวลา เพราะว่าบ่เก่งคือเก่า ตาคนขยัน มันมีลูกน้อยก็จะได้เฮ็ดคอกขังลูกน้อยเนาะ <laughs> แต่ว่าลูกน้อยบ่มี หลานก็ใหญ่แล้วก็กำลังดื้อ กำลังมึนบ่อยู่ดอก ขังส่ำนี่ สิเฮ็ดโต๊ะเฮ็ดหยังบุ เดี๋ยวคอยติดตามไปเรื่อยๆ ว่าเพิ่นจะเฮ็ดอิหยังทำหยัง เดี๋ยวเจลีจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเรื่อยๆ เด้อจ้าเด้อ